สวัสดีวันเขาดาวสวัสดีต้อนรับปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับคลิปอ้าย เจิ้นนะครับคลิปนี้พาชมบรรยากาศ ยามค่ำนะครับ
นะแล้วลูกชิ้นปงลูกชิ้นปลาอะไรล่ะ
เอาละครับเหลืออีกสี่นาทีสุดท้ายนะครับเราจะมานับเขาดาวถอยหลังวันปีใหม่นะครับปีใหม่ไทยปีสองห้าห้าเฮ้ยสองห้าหกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวนับย้อนหลังกันนะครับวันนี้อยู่ที่ สระแก้วนะครับเขาฉกรรจ์ กับบ้านทีมงานตลาดนัดอินเตอร์นะครับ
มันจะหักนะมันจะหัก
อันนี้เสาไฟฟ้าเหรอครับรั่วพุ
เชือกฟางค่ะ
เสาไฟฟ้าครับ
โอ้ยเชือกฟางวะนะกองฟาง
เอามาจุดเร็ว
เรามาจะมาจุดพลุพร้อมกันนะครับ
ไหนใครมีไฟแช็ก
เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศสวยงามนะครับยามค่ำคืนนะครับ นับถอยหลังพร้อมกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับผู้ติดตามทุกคนนะครับจงพบแต่ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานนะครับในวัน ปีใหม่ปีนี้นะครับ
น่ารักเหลือเกิน
เสียงดังน่ารักไหมล่ะ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ใจเย็น เอาตรงๆคือตรงๆ ไฟแช็ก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 อยู่ไหนพี่ไฟแช็ก
ระวังโดนหัวกันเด้อ
อย่าโดนหัวพี่หนึ่งนะ ดอกแรกมันน่าตกใจ
โอ้โห โอ้โห
เย็นพี่หนึ่งเอาหัวลงพี่หนึ่ง
หัวหัวหัว
ไปพี่จ้าพี่จ้าเอาเอาจากเพื่อน
อ้าวหมดแล้วโอ้ยลงหัวเลย
อ่าสวัสดีปีใหม่จ้า
ลากไฟเปล่า
เอาอันไหนคือว่าท่าน
หมด